การเล่นลิงชิงหลัก จำนวนผู้เล่น 3-10 คน ไม่ควรมากกว่านี้ เล่นได้ทั้งผู้หญิงและชาย อุปกรณ์ หลักไม้ หรือเสาบ้าน หรือต้นไม้ ซึ่งต้องมีจำนวนน้อยกว่าผู้เล่นหนึ่งหลัก วิธีการเล่น ผู้เล่นเสี่ยงทายเพื่อเลือกผู้เป็นลิง และให้ยืนตรงกลางวง ผู้เล่นที่เหลือยืนจับหลักประจำของตน แล้วจึงเปลี่ยนสลับกันจับหลัก ผู้ที่เป็นลิงต้องคอยแย่งหลักของผู้อื่นในระหว่างการเปลี่ยนหลัก หากแย่งได้ คนที่ไม่มีหลักต้องมาเป็นลิงแทน ประโยชน์ ผู้เล่นได้ออกกำลังกาย ได้ฝึกความคล่องแคล่วว่องไว ได้ตัดสินใจกล้าเสี่ยงในการเปลี่ยนหลักเสา และเกิดความตื่นเต้นสนุกสนาน